อุ้มเต่าแช่น้ำเหนื่อยมาก และนี่คือกิจวัตรประจำวันนะครับที่คนเลี้ยงเต่าอย่างเราต้องเจอคือการจับเต่าแช่น้ำนะครับแล้วเต่าพวกนี้เป็นเต่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีน้ำหนักตั้งแต่ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ กิโลขึ้นไปครับผมก็เลยพยายามคิดหาวิธีที่เราไม่ต้องแช่เต่านะครับโดยการอุ้มทุกวันทุกวันให้ปวดหลังครับโดยพฤติกรรมของเต่าบ้านผมเนี่ยตอนวันเขาจะนอนอยู่ใต้หลังคาในโซนดินทรายตรงนี้แต่ตอนเย็นเขาจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นครับผมก็ปิ๊งไอเดียเจ๋งๆขึ้นมาเลยครับไปดูกันเลยครับว่าไอเดียนั้นคืออะไรผมก็ไปตามพี่ช่างมาเลยครับให้เขาทำบ่อน้ำขนาดใหญ่ไปไว้ฝั่งนู้นที่เต่าเดินไปนอนในตอนเย็นครับโดยเราทำการก่อเนินเหมือนลูกระนาดนะครับแต่ไม่ทำให้ชันมากเพื่อเต่าจะได้เดินข้ามไปได้ง่ายๆแล้วเนินตัวนี้จะเป็นเนินที่กั้นน้ำไว้ฝั่งนู้นครับส่วนพื้นกับขอบบ่อนะครับเราก็ทากันซึมเทปูนเพิ่มลงไปครับเพื่อให้ขังน้ำอยู่ได้ครับระหว่างที่เรากำลังทำกันไปผมก็คุยกับช่างช่างมันจะเป็นไปตามแผนของเราไหมนะเต่าจะเดินข้ามมาไหมเต่าจะกลัวลูกระนาดลูกนั้นหรือเปล่าพอบ่อแห้งทำเสร็จปุ๊บเราก็ทำการเปิดคอกที่กั้นเอาไว้ครับและเต่าก็เดินข้ามมาเรื่อยๆครับดูซิข้ามไปหมดหรือยังโอ้โหดูดิครับและมันก็เป็นไปตามแผนจริงๆครับเต่าส่วนใหญ่นะครับก็จะเดินข้ามมานอนในที่ฝั่งนี้ประจำครับเราก็ทำการเอาแผงมากั้นนะครับเพื่อให้เต่าออกไปไม่ได้ครับและพอตอนเช้านะครับเราก็ทำการเติมน้ำลงไปในบ่อเลยครับนี่แบบนี้เลยโดยที่เราไม่ต้องยกน้องเต่าทุกตัวนะครับแช่ใส่กระบะปูนทีละตัวทีละตัวนะครับเราแช่พร้อมกันทั้งฟาร์มทั้งคอกแบบนี้เลยครับทำให้เรานะครับลดพลังงานในการยกเต่านะครับแล้วก็ลดเวลาในการทำงานลงไปด้วยนะครับเพราะว่าเต่าตัวใหญ่แบบนี้เราต้องแช่ประมาณตัวละสองชั่วโมงนะครับที่ดูครับเต่ามีอยู่ประมาณ สามถึงสี่สิบ ตัวกว่าจะหมดคอกโอ้โหใช้เวลาเป็นวันๆครับและเมื่อผมแช่ครบชั่วโมงแล้วนะครับผมก็ทำการระบายน้ำออกนะครับแล้วเราไปดูนะครับสิ่งที่เราเจอนะครับหลังจากการแช่น้ำน้ำช่วยในการขับถ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นยูริกเป็นอึเต่านะครับพอน้ำแห้งปุ๊บคุณดูนี่นี่คือยูริกที่เต่าขับออกมาครับนี่คือความสำคัญของการแช่น้ำเต่าซูกาต้าครับไอเดียนี้พอใช้ได้ไหมครับคนไหนอยากทำตามนะครับเอาไปประยุกต์ใช้ที่บ้านได้เลยครับลดความเหนื่อยลดชั่วโมงเวลาการทำงานลงและนี่คืออื้อหือนี่คือก้อนยูริกและก็นิ่วที่ออกมาครับแข็งเป๊กเลยและพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจเลี้ยงน้องเต่าซูกาต้านะครับผมบ้านเต่าเทคนิคนครปฐมตัวเมืองนะครับบ้านเราจำหน่ายนะครับลูกเต่าสองนิ้วขึ้นไปนะครับหรือว่าสามนิ้วสี่นิ้วเจ็ดนิ้วแปดนิ้วสิบนิ้วหรือว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ้านเรามีให้เลือกหลากหลายขนาดมาที่นี่ครบจบนะครับที่เดียวเลยครับบ้านเต่าเทคนิคและพี่ๆคนไหนนะครับที่มีอยู่แล้วหรือเลี้ยงอยู่แล้วตัวใหญ่เลี้ยงไม่ไหวนะครับอยากขายออกหรือว่าอยากให้เราเอามาเลี้ยงต่อนะครับสามารถติดต่อบ้านของผมได้บ้านเต่าเทคนิคเราทั้งซื้อทั้งขายนะครับเต่าพันธุ์ซูกาต้าติดต่อช่องแชทของผมได้เลยหรือว่าช่องทางติดต่อเพิ่มเติมได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยครับ